สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวจังหวัดมหาสารคามและกาฬสินธุ์ค่ะ เราออกจากบ้านมาตอนตีสามแถวรามอินทรานะคะ ตอนนี้เราอยู่แถวๆวังน้อยค่ะสำหรับจุดหมายแรกของเราเนี่ยก็คือที่สะดืออีสานจังหวัดมหาสารคามค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องน้องพาเที่ยวด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเลยดีกว่าค่ะ เป้าหมายหลักของเราในทริปนี้นะคะ คือการเดินทางไปไหว้พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของมหาสารคามและกาฬสินธุ์นั่นคือพระธาตุนาดูนและพระธาตุยาคู รวมถึงวัดสวยๆอย่างวัดพุทธนิมิตภูค่าว วัดสว่างหัวนาคำของกาฬสินธุ์แล้วก็วัดป่าวังน้ำเย็นและวัดเรือหรือวัดหนองหูลิงของมหาสารคามค่ะ โดยเราใช้เส้นทางจากวังน้อยมุ่งเข้าสู่นครราชสีมา แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามหาสารคาม เพื่อไปยังจุดหมายแรกของเราค่ะ สะดืออีสาน ทุกคนตอนนี้เรามาถึงสะดืออีสานจังหวัดมหาสารคามแล้วนะคะ ขับรถประมาณ หกชั่วโมงครึ่งค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ คนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่เนี่ยก็จะแวะมาถ่ายรูปเช็คอิน เพื่อเป็นการบันทึกความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเรามายืนที่จุดกึ่งกลางของภาคอีสานแล้วนะคะ แล้วก็ช่องน้องพาเที่ยวก็แวะมาเช็คอินที่นี่เหมือนกันค่ะ จากสะดืออีสานเราแวะมาทานข้าวที่คาเฟ่สวยและบรรยากาศดีมากๆ กับบ้านนาโคกเขาค้อค่ะ พื้นที่เขากว้างมากเลยนะคะ จัดบรรยากาศแบบทุ่งนาที่มีสระน้ำล้อมรอบ แต่ว่าพิเศษกว่าทุ่งนาธรรมดา ตรงที่มีที่นั่งหลากหลายแบบมาก มีสะพานเดินเข้ามาบริเวณที่นั่งทานข้าวนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นที่พักโฮมสเตย์แล้วก็จัดเป็นสวนดอกไม้ค่ะ บอกเลยว่าที่เนี่ยอาหารอร่อยมากๆ แล้วก็มีที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ พออิ่มแล้วเราก็เดินทางกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสว่างหัวนาคำนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เราจะพามาดูอุโบสถสวยที่เป็นศิลปะชั้นเยี่ยมของอีสานอีกที่หนึ่งนะคะ สำหรับวัดสว่างหัวนาคำมีเอกลักษณ์ตรงที่อุโบสถสิมอีสานไม้พันชาติ ซึ่งเป็นศิลปะเฉพาะของภาคอีสานที่หาชมได้ยากมาก ด้านหน้าเป็นท้าวเวสสุวรรณก็มีคนมากราบไหว้พอสมควรค่ะ เข้าไปภายในอุโบสถมีประดิษฐานหลวงพ่อพระพุทธวิชัยยานหรือหลวงปู่ใหญ่ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่และก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวหัวนาคำด้วยนะคะ ภายในอุโบสถเป็นไม้แกะสลักทั้งหลังสวยงามมากๆเลยค่ะ ถัดจากอุโบสถจะเป็นประตูบุญที่จัดตกแต่งไว้สำหรับงานวันเพ็ญเดือนสามบุญข้าวจี่ โดยใช้ร่มลายผ้าขาวม้าที่เป็นโอท็อปของที่นี่นะคะ มาประดับช่างสวยงามและก็เข้ากันมากๆ ไฮไลท์อีกที่หนึ่งคือประตูไม้โบราณใหญ่มาก เป็นไม้โบราณที่ไม่มีการแกะสลักเหมือนเป็นไม้ต้นเดียวเลยอะค่ะถ่ายให้ดูตั้งแต่โคนไปถึงข้างบนเลยนะคะ ความสูงน่าจะประมาณ หกถึงแปด เมตรได้เลยค่ะ เดินเข้าไปภายในวิหารหอพระมีประดิษฐานหลวงพ่อศิลา ซึ่งสร้างจากศิลาขนาดใหญ่เลยนะคะ เมื่อดูจากเสาของวิหารเนี่ยก็เป็นไม้เก่าแก่ทั้งต้นเช่นกัน มีเสาที่แกะสลักสวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะศิลปะสิมอีสานที่พามาเดินชม จะเห็นว่ามีความแตกต่างจากทางเหนือนะคะ แต่ก็มีความสวยงามเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกของช่องน้องพาเที่ยวเลยนะคะ ที่ได้มาชมศิลปะสิมอีสานแบบนี้นะคะ สวยงามจริงๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราจะไปพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์กัน หรือว่าพิพิธภัณฑ์สิรินธรค่ะ ฝากติดตามต่อด้วยนะคะ ออกจากวัดสว่างหัวนาคำเรามุ่งหน้าไปทางอำเภอห้วยเม็ก ผ่านสะพานเทพสุดา สะพานข้ามเขื่อนลำปาว เขื่อนดินที่สำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะคะ บอกเลยว่าวิวดีมากๆค่ะ แล้วเราก็มาแวะวัดพุทธนิมิตภูค่าวก่อนที่จะไปพิพิธภัณฑ์สิรินธรค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพุทธนิมิตภูค่าวนะคะ วัดสวยอีกแห่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่นี่เนี่ยจะมีความเด่นในเรื่องของเจดีย์ที่สวยแล้วก็แปลกตามากๆ ตอนที่เราขับรถเข้ามานะคะ เราจะเห็นเจดีย์แบบสูงใหญ่อลังการมากเลยค่ะ ซึ่งเนี่ยก็อยู่ด้านหลังนี่เองนะคะ สวยแล้วก็ใหญ่มากแล้วก็แปลกมากจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันค่ะ พระมหาธาตุเจดีย์โดดเด่นเป็นสง่าของวัดนี้นะคะ สร้างด้วยหินทรายทั้งองค์ ตรงส่วนยอดเจดีย์เป็นทองคำแท้ มาดูตรงประตูทางเข้าเนี่ยใหญ่มากเมื่อเทียบกับตัวคนที่ยืนตรงประตู ส่วนที่เสาและผนังก็แกะสลักได้อย่างสวยงามมากๆค่ะ ถ้ามองชัดๆเนี่ยจะเห็นเป็นหนุมานกำลังแบกฐานเจดีย์อยู่ ถัดมาที่ด้านหลังพระมหาเจดีย์ก็มีพระพุทธรูปหินทรายแกะสลักใหญ่มากๆเช่นกันค่ะ หากเพื่อนๆมาเที่ยวกาฬสินธุ์วัดนี้เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่แนะนำเลยนะคะ จากพระมหาธาตุเจดีย์เราไปกราบไหว้พระพุทธไสยญาติหรือว่าพระนอนอายุมากกว่า สองพันห้าร้อย ปีค่ะ ที่แปลกกว่าที่อื่นก็คือเป็นปางนอนตะแคงซ้ายสลักอยู่ในหินเลยค่ะ ตรงระหว่างทางที่เราเดินมาก็มีนกยูงให้ชมเพลินๆด้วย เดินมาอวดโฉมใกล้ๆเราเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ที่นี่ยังมีอุโบสถไม้ทั้งหลังที่ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปสีทองอร่ามปางสมาธิ ด้านบนเหนือเศียรพระพุทธรูปเนี่ยเป็นภาพแกะสลักพุทธประวัติลงในเนื้อไม้อุโบสถด้วยวิจิตรและสวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์หรือว่าพิพิธภัณฑ์สิรินธรนะคะ ที่นี่เนี่ยจะเป็นแหล่งค้นพบไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทยเลยนะคะ พิพิธภัณฑ์คือใหญ่มาก แล้วก็ที่นี่จะมีความรู้เยอะมาก มีตั้งแต่วิวัฒนาการของสัตว์ ตั้งแต่สัตว์เลื้อยคลานจนเป็นไดโนเสาร์แล้วก็จนยุคที่ไดโนเสาร์ล่มสลาย เราแนะนำว่าใครที่ชอบไดโนเสาร์แนะนำให้มาที่นี่นะคะ ได้ความรู้เยอะมากค่ะ แล้วก็ข้างในเนี่ยคือมีโครงกระดูกที่จำลองเป็นแบบตัวเต็มเกือบทุกชนิดเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ แต่ว่าเสียดายนิดนึงว่าที่นี่เนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอค่ะ เราก็เลยเก็บภาพมาได้แค่บางส่วนให้เพื่อนๆดูเท่านั้นนะคะ เย็นนี้หลังจากนี้เราก็จะไปเข้าที่พักแล้วก็ทานข้าวกันนะคะ ฝากติดตามต่อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สองของวันนะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่กาฬสินธุ์เหมือนเดิมค่ะ เมื่อคืนเราพักที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะคะ ชื่อโรงแรมคิวบิสค่ะ ก็ที่นี่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สะอาดดีแล้วก็พนักงานต้อนรับดีค่ะ ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยเราไปทานข้าวที่ตลาดโรงสีค่ะ ลักษณะจะเป็นเหมือนศูนย์อาหารค่ะ อาหารเนี่ยจะมีหลายประเภทให้เลือกนะคะ ทั้งตำสั่งยำส้มตำผลไม้น้ำปั่นขนมก็มีนะคะ ก็คือสั่งแล้วก็มานั่งทานที่โต๊ะของเราเองนะคะ บรรยากาศดีเลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญมีดนตรีสดด้วยนะคะ ตลาดนี้ปิดตอนสามทุ่มนะคะ ใครที่มากาฬสินธุ์ก็ไปจัดไปเที่ยวชมกันได้ค่ะ ส่วนวันนี้เนี่ยเราจะไปไหว้พระกันสักหน่อยนะคะ ไหนๆก็มาถึงกาฬสินธุ์แล้วเนี่ย มีพระธาตุสำคัญของภาคอีสานเลยนะคะ พระธาตุยาคูค่ะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ น้องพาเที่ยวค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ พระธาตุยาคูค่ะ เมื่อกี้ตรงทางเข้าที่ผ่านมาเนี่ยจะมีป้ายว่าที่เนี่ยเป็นเมืองโบราณชื่อว่าเมืองฟ้าแดดสงยางนะคะ เราไปอ่านประวัติมาเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เกิดสงครามในสมัยนั้นก็คือสมัยทวารวดีนะคะ ที่เนี่ยถูกทำลายพระธาตุยาคูเป็นสิ่งเดียวที่ยังคงเหลืออยู่ ก็เลยเป็นโบราณสถานที่สำคัญมากของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับการมาไหว้พระธาตุยาคูนะคะ ก็คือต้องมีการนำตุงเนี่ยมากราบไหว้ก็คือจะมีชาวบ้านเขาทำไว้แล้วก็ขายคนที่มาท่องเที่ยวที่มากราบไหว้เนี่ยนำมาบูชานะ ถ้าใครประสงค์จะนำกลับไปเนี่ยก็คือไหว้แล้วก็ทิ้งไว้สิบห้านาทีแล้วนำกลับไปได้ พระธาตุยาคูนับว่าเป็นพระธาตุเก่าแก่ที่สำคัญและเป็นที่เคารพนับถือของชาวอีสานเลยค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งในพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของใครหลายๆคน สภาพปัจจุบันที่เห็นก็คือมีการบูรณะแล้วนะคะ ส่วนถัดมาบริเวณใกล้ๆก็มีการจำลองหมู่บ้านเฮือนอีสานโบราณ เมืองฟ้าแดดสงยางค่ะ เป็นบ้านไม้ทรงอีสานโบราณ ให้ความรู้สึกเหมือนได้ย้อนยุค สัมผัสได้ถึงความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายของคนยุคเก่า น่ามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกมากๆค่ะ ออกจากที่นี่เราก็มุ่งหน้าไปมหาสารคาม ถึงแดดจะร้อนแต่ก็มีทุ่งนาสีเขียวให้เราเห็น ถนนที่นี่ค่อนข้างดีและรถก็น้อยค่ะ เราขับรถชิวๆไม่ไกลก็เข้าเขตมหาสารคาม ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่มหาสารคามแล้วนะคะ อำเภอกันทรวิชัยค่ะ เมื่อกี้เราขับรถมาจากพระธาตุยาคูที่กาฬสินธุ์เนี่ย ใช้เวลามาถึงที่นี่ ยี่สิบ นาทีนะคะ ใกล้กันมาก คือเรามาไหว้พระพุทธรูปยืนค่ะ ที่สำคัญของจังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็คือมีสองแห่งด้วยกันนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นพระพุทธมิ่งเมือง อยู่ที่วัดสุวรรณาวาสนะคะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งคือพระพุทธมงคลอยู่ที่วัดมงคลบ้านสระแนะนำให้มากราบไหว้เลยค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลเมื่อมามหาสารคามนะคะ ก็คือเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ในสมัยที่เมืองกันทรวิชัยเนี่ยครองด้วยกษัตริย์ขอมในสมัยนั้นนะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปไหว้กันเลยดีกว่าค่ะ และตรงนี้ก็เป็นพระพุทธมงคลนะคะ พระพุทธรูปยืนอีกรูปหนึ่งที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้จะสังเกตว่าคนมาไหว้เยอะมากค่ะ เยอะกว่าวัดเมื่อกี้อีกค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันเลยค่ะ หลังจากไหว้พระพุทธรูปยืนเก่าแก่ เราก็ทานอาหารอีสานแล้วก็แวะมาที่วัดเรือ วัดสวยของมหาสารคามค่ะ วัดเรือนะคะ เป็นสถานที่อีกแห่งที่ห้ามพลาดเมื่อมาเที่ยวมหาสารคามค่ะ เพราะว่าที่นี่มีอุโบสถรูปเรือสีทองอารามเลยค่ะ เมื่อกี้ตั้งแต่ขับเข้ามาเนี่ยก็คือเห็นตั้งแต่ตรงถนนที่เราขับเข้ามาเลยนะคะ สวยมากแล้วก็ตอนนี้เรายืนอยู่ที่อุโบสถเรือแล้วค่ะ แต่คือด้วยความที่กว้างมากใหญ่มาก เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมใกล้ๆกันค่ะ วัดเรือถูกเรียกตามอุโบสถที่สร้างเป็นรูปเรือสีทองทั้งหลังมีการแกะสลักอย่างวิจิตรบรรจงด้านหัวเรือจะเป็นทางเข้าอุโบสถมีพญานาคเจ็ดเศียร ถ้าเราเงยมองขึ้นไปตอนที่แสงพระอาทิตย์สะท้อนมาแล้วเนี่ยดูขลังมากๆค่ะ ภายในอุโบสถมีพระพุทธรูปสีดำปางแสดงปฐมเทศนาเป็นพระประธาน ผนังภายในแกะสลักสีทองสลับขาว เมื่อเดินออกมาทางเดิมนะคะ จะพบคำแกะสลักว่ามีสติอย่าเผลอ คำสั้นๆที่สะท้อนคำสอนให้เรายึดมั่นในทุกขณะของชีวิตอ้อลืมบอกไปค่ะ ชื่ออีกชื่อของวัดนี้ก็คือวัดหนองหูลิง มาจากต้นหูลิงที่เป็นต้นไม้หายาก แล้วก็เหลืออยู่เพียงหนึ่งต้นเท่านั้นในวัดนี้ค่ะ ออกจากวัดเรือหรือว่าวัดหนองหูลิงก็เย็นพอดี เราก็ไม่พลาดที่จะไปชมความงามของสะพานไม้แกดำ สะพานไม้เก่าแก่ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานไม้แกดำค่ะ เป็นสะพานที่ชาวบ้านสร้างขึ้นข้ามอ่างเก็บน้ำแกดำนะคะ เพื่อเชื่อมระหว่างหมู่บ้านสองหมู่บ้านให้เขาไปมาหาสู่กันได้ สะพานนี้นะคะ เป็นไม้โบราณยาวไปตลอดเลยนะคะ ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรค่ะ ในอ่างเก็บน้ำก็จะมีบัวมีผักตบชวาค่ะ ถ้ามาในช่วงหน้าน้ำหลากเนี่ยก็อาจจะได้เห็นดอกไม้นะคะ แต่ช่วงนี้คือหน้าแล้งและน้ำค่อนข้างน้อยก็จะไม่ค่อยเห็นดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินถ่ายภาพแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปเข้าที่พักกันค่ะ ยังไงฝากติดตามต่อด้วยนะคะ น้องพาเที่ยวค่ะ จากสะพานไม้แกดำเรารีบขับไปดูพระอาทิตย์ตกที่แก่งเลิงจานสวนสาธารณะยอดฮิตของมหาสารคาม ซึ่งก็ไปทันพอดีเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังสะท้อนน้ำสีสดสวยงดงามมาก โชคดีของน้องพาเที่ยวจริงๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สามนะคะ เมื่อคืนเราพักที่โรงแรมแลนด์มาร์คในตัวอำเภอเมืองนี่เองนะคะ ราคาห้อง หกร้อย บาทรวมบุฟเฟ่อาหารเช้าด้วย สะอาดแล้วก็ดีมากเลยค่ะ ใครที่มาเที่ยวเนี่ยแนะนำให้มาพักที่นี่ได้ค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นค่ะ วัดสวยที่อยากแนะนำคนที่มาเที่ยวมหาสารคามเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่ามีพระมหาเจดีย์ที่สวยมากสีทองอร่ามตั้งแต่ทางเข้าเราขับรถมาเนี่ยก็คือเห็นแบบเด่นเป็นสง่าเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีศาลาการประเรียนที่ใหญ่มากสร้างด้วยไม้ทั้งหลังเลยนะคะ เขาบอกว่าใช้ไม้ถึงหนึ่งร้อยสิบสองต้นใหญ่สุดในไทยเลยค่ะ แล้วก็ในศาลาการประเรียนเนี่ยจะมีให้ทำบุญหยอดพระองค์เล็กลงไปในพระธาตุจำนวน แปด องค์ค่ะ ถือว่าเป็นการทำบุญที่แปลกที่ยังไม่เคยเจอที่ไหนนะคะ แนะนำให้มาค่ะ ยังไม่จบนะคะ ที่นี่ยังมีอุโบสถไม้ตะเคียนทอง สวยงามมากเลยค่ะ ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์เลยนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าต้องมาจริงๆค่ะวัดนี้ ส่วนหลังจากนี้นะคะ เราจะไปที่พระธาตุนาดูนแล้วก็กู่สันตรัตน์ค่ะ ที่ท่องเที่ยวอีกสองแห่งของที่เราเซตไว้วันนี้นะคะ ออกจากวัดป่าวังน้ำเย็นเราก็เดินทางไปกู่สันตรัตน์โบราณสถานที่เป็นศิลปะขอมขนาดเล็กสร้างจากศิลาแลง ในสมัยนั้นก็คือโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ ถึงแม้จะเป็นปราสาทขนาดย่อมและพื้นที่เล็กๆ แต่ก็ไม่พลาดที่จะสร้างสระน้ำหรือบารายตามแบบของขอม เราแวะที่กู่สันตรัตน์ไม่นานก็เดินทางต่อไปพระบรมธาตุนาดูนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่พระบรมธาตุนาดูนค่ะ พระธาตุสำคัญอีกแห่งของจังหวัดมหาสารคาม และก็ของภาคอีสานเลยนะคะ เดิมเป็นเมืองโบราณชื่อว่าเมืองจำปาสีค่ะ มีหลักฐานว่ามีการขุดพบสถูปที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ก็เลยมีการสร้างพระบรมธาตุที่นี่ขึ้นมานะคะ ก็มีการให้นำบายศรีมาไหว้พระบรมธาตุอีกด้วยนะคะ แนะนำว่าตั้งสมาธิเดินวนรอบพระธาตุสามรอบอย่างเงี้ยค่ะทำสมาธิจะได้เป็นสิริมงคลกับตัวเองนะคะ ใครที่มาเที่ยวมหาสารคามนะคะ พลาดไม่ได้เลยที่จะต้องมากราบไหว้พระบรมธาตุนาดูนค่ะ จากพระบรมธาตุนาดูนเราเดินทางกลับทางนครราชสีมาเราก็แวะมาเยี่ยมชมปราสาทหินพิมายที่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์พิมายระหว่างทางเข้ากรุงเทพค่ะ ค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่ปราสาทหินพิมายหรือว่าอุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะคะ ที่นี่ก็เป็นโบราณสถานสมัยขอม ซึ่งยาวนานมากปราสาทจะเป็นลักษณะปราสาทหินคล้ายๆกับที่ปราสาทพนมรุ้งนะคะ เป็นศิลปะขอมสวยงามมากค่ะใหญ่โตกว้างขวาง เราก็เลยแวะเยี่ยมชมกันค่ะ ปราสาทหินพิมายนั้นจัดว่าเป็นปราสาทหินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จากด้านหน้าต้องเดินผ่านประตูซ้อนประตูหลายชั้นจนถึงตัวปราสาท เสาเนี่ยไปยืนใกล้ๆคือสูงใหญ่มาก ตัวปราสาทเป็นหินหลายๆชั้นซ้อนๆกันค่ะ หน้าบันและทับหลังเป็นหินแกะสลักละเอียดมาก เดินเข้าไปภายในก็มีพระพุทธรูปแบบขอมให้กราบไหว้ค่ะ ล้วนจะแกะสลักได้อย่างน่าทึ่งและก็สวยงามมากๆค่ะ เป็นไงบ้างคะปราสาทหินพิมายยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นอาณาจักรโบราณที่ยิ่งใหญ่ในสมัยนั้นเลยใช่ไหมคะถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่นะคะเอ่อระวังระวังด้วยเพราะว่ามันจะมีบางปราสาทเนี่ยที่เขาเขียนป้ายห้ามเข้าแล้วกำลังชำรุดนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปทริปกาฬสินธุ์มหาสารคามกันดีกว่านะคะสำหรับทริปนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดกับโบราณสถานพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่เราชอบมากเลยมีความรู้มากแล้วก็ไปชมบรรยากาศยามเย็นของสะพานไม้แกดำที่จังหวัดมหาสารคามอันนี้ก็ดีนะคะค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามด้วยสำหรับทริปหน้าน้องพาเที่ยวจะพาไปไหนเนี่ยฝากชมด้วยนะคะเจอกันทริปหน้าค่ะ